เขมร เอาไงต่อ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องจ๋าหน้าโจรเหมือนเดิมพี่น้องวันนี้ ตามเคย นิสัยเขมรคือ โกหกจนเป็นสันดานนะครับพี่น้องเขาเรียกว่าโกหกจนเป็นสันดาน เขาไม่เคยเข็ดไม่เคยหลาบนะเขมรเนี่ย คือว่าไงอะ นิสัยโกหกทั้งประเทศ ตั้งแต่ผู้นำยันผู้ตาม ตั้งแต่เจ้านายยันขี้ข้า นิสัยโกหกเป็นไงอะขึ้นเวทีโลก ขึ้นไปปุ๊บ ใส่ความไทยอย่างเดียวเลย โดยที่เขาลืมคิดว่าชาวโลกเขาฉลาดกับพวกมึงเยอะ ใส่ไทยยับ จนไทยเกือบ ตั้งหลักไม่ทัน ตอนนี้ทูตไทยขึ้นมั่งพอทูตไทยตั้งหลักได้ ทูตไทยก้มหัวหน่อยๆศอกกลับปั๊บ เต็มปลายคางเลยพี่น้องน็อกทูตเขมรคาเวทีเลย ทูตไทยศอกกลับให้ซาคางเหลืองเป็นไงอ่ะ การพูดโกหกกับการพูดความจริงมันต่างกันเยอะ คนเราถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ความโกหกกับความจริงอ่ะความโกหกยังไงคนเขาก็รู้ เพราะว่าคนก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นไม่ได้โง่ขนาด จะฟังความจริงหรือฟังความเท็จไม่ได้ คนเราไม่ได้โง่ขนาดว่าแยกแยะความจริงกับความไม่จริง เขาไม่ได้ขนาดนั้นคนเราสมัยเนี้ย คำโกหกกับความจริงอ่ะมันต่างกันเยอะ ด้วย สันดานโกหก เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสันดานเดิมของเขมรอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน เขาก็ยังไม่เปลี่ยนความคิดนะไอ้พวกเขมรเนี่ย ให้ผู้นำขึ้นไป โกหกบนเวทีโลก คนเยอะแยะเขาก็ยังกล้าโกหกนะ พูดถึงเขมรนะเขาก็ยังกล้านะ ไม่น่าเชื่อว่าเขากล้าโกหกได้ไง ทั้งที่ ไอ้ ตอนรบรอบแรก วันที่ 24 วันนั้นนะ เขาก็รู้อยู่ว่าชาวโลกเขามีดาวเทียมดู ว่าใครยิงก่อนใครยิงหลัง แล้วมางวดนี้เขาเขมรพยายามป่วนจน ทำไทยทุกอย่าง ไทยได้แต่ป้องกันตัวไทยไม่เคยสู้เลย ไทยไม่เคยออกอาวุธเลยไทยป้องกันตัวอย่างเดียว แต่เขายังมาขึ้นหลอกคนอื่นบนเวทีว่า ไทยไม่เคยรักษาสัญญา ไทยไม่เคยหยุดยิง ไทยรังแกเขมรมาตลอด ทั้งที่ความจริงคือไทยไม่เคยทำอะไร มีแต่เขมรไม่เคยหยุดยิง ไม่เคย เจรจาไม่เคย รักษาสัญญาไม่เคยรักษาความสงบ เขมรไม่เคยต้องการความสงบเขมร ป่วนประเทศไทย ป่วนไทยเสร็จไปหลอกคนในชาติ เขมรรังแกไทยเสร็จไปหลอกคนในชาติว่าไทยรังแกเขมร เขายังกล้าเอาคำว่า ประเทศไทย ใหญ่กว่าประเทศเขมรแต่กลับรังแกประเทศเล็กๆอย่างเขมร ทั้งๆที่ไทยไม่เคยทำอะไรเขมรเลยมีแต่เขมร มารังแกประเทศไทย ดูด้วยความตลบตะแลงความโกหก ปิ่นป้อนของเขมร เขาอันดับโลกอยู่แล้ว ประเทศเขมร หลอกจนคนทั้งโลกเขาไม่คบแล้ว หลอกจนคนทั้งโลกเขาอยากจะลบออกจากแผนที่โลก ลบคำว่าเขมรออกจากแผนที่โลก เพราะอะไรเพราะเขมรไม่เคยมีความจริงใจกับใคร เขมรไม่รู้จักคำว่ามิตร เขมรสร้างแต่ศัตรู เขมรสร้าง คนในชาติสอนคนในชาติให้เกลียดชัง ประเทศเพื่อนบ้านรอบ รอบตัวเองอะทั้งหมดอะ เขมรสอนคนในชาติให้ รังเกียจเดียดฉันเพื่อนบ้านทุกประเทศ คนทั้งโลก ถึงไม่ชอบเขมร นี่แหละคือ สันดานของเขมร โกหกจนเขาเรียกว่าโกหกจนเป็นนิสัย โกหกหลอกลวงจนเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยเขาเรื่อง โกหกเรื่องตอแหลไม่ได้ยิ่งเป็นสื่อ สื่อสารมวลชน ยิ่งเป็นสื่อยิ่งห้ามโกหก รายงานจริง รายงานสดวินาทีต่อวินาทีเสมอ มันไม่เหมือนเขมร เขมรโกหกคนในชาติจนเป็นนิสัย จนเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขมร กี่สมัยกี่ยุคกี่ไหน เขาก็ยังติดการโกหกคนทั้งโลก ทั้งๆที่โลกมันหมุนไปถึงสมัยไหนต่อสมัยไหนแล้ว โลกเข้าสู่ยุค World Wide Web หมดแล้ว แต่เขมรยังอยู่ที่เดิม ยังคิดว่าคนทั้งโลกหลอกได้สบายสบาย เขายังติดกับดักความคิดของตัวเองอย่างนี้ นี่คือเขมร ไปขึ้นเวทีโลกอายไหม ไม่อาย เขมรไม่มีอาย เขมรมันหนาอยู่แล้ว ขนาดทูตไทยขึ้นไปพูดคนก็ชื่นชอบตบมือเกลียวกราวเกลียวกราว คิดว่ามันสลดเหรอ ไม่มีทางหรอก เขมรมันไม่มียางอายอยู่แล้ว ยิ่งให้มันแสดงพฤติกรรมอย่างนี้นานๆไป ประเทศมันยิ่งจะเสื่อม ผู้นำมันก็ยิ่งจะเสื่อม โดยที่ประเทศไทยไม่ต้องทำอะไรหรอก อยู่เฉยๆ มันจะทำให้ประเทศตัวเองเสื่อมโดยอัตโนมัติ ด้วยคนของมันเอง ไม่ว่าผู้นำหรือผู้ตามไอ้ที่ทั้งหลายทั่วโลกไม่ว่าก็จะตีข่าวไอ้เรื่องที่ญี่ปุ่น ที่เกาหลี ที่เวียดนาม ที่จีน ถ้าพวกมันได้ดูสื่อพวกเนี้ย พวกมันจะรู้ว่าการโกหกตอแหลของเขมรน่ะ มันจะทำให้ตัวเองเสื่อม โดยที่คนอื่นไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ เดี๋ยวพวกมันจะลบชื่อของพวกมันเอง การทำดีไม่มีเสื่อม สิ่งที่เสื่อมคือการโกหกหลอกลวง การทำความไม่จริงใจ การโกหกคนเรื่อยๆ จะทำให้ตัวเองเสื่อม มันจะทำให้คนทั้งโลกหมดศรัทธา ไม่มีความน่าเชื่อถือ ผลสุดท้าย คนทั้งโลกจะไม่มีใครคบเขมร สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามช่องจ๋าหน้าโจร Channel สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ